ชีวิตหลังแต่งงานของผม มันไม่ได้สบายอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆนะครับ ผมได้ยินแต่แม่ผมบอกว่า การแต่งงานแล้ว ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและมีความรับผิดชอบมากขึ้น และแล้วในเมื่อแม่ของผมได้พูดดังนั้นแล้ว ผมก็ยิ่งอยากจะรู้ เรื่องของการมีครอบครัวกับใครสักคนหนึ่ง เมื่อผมได้คบกับผู้หญิงคนหนึ่งผมก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับเธอ มาอยู่กินด้วยกันแบบผัวเมียโดยที่ผมไม่แคร์เรื่องในอดีตของผู้หญิงคนที่ผมรักเลยนะครับ ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะผ่านเรื่องอะไรมามากมายก็ตามแต่ ผมรู้อยู่แก่ใจดีว่า ผมนั้นรักผู้หญิงคนนี้มาก แล้วก็ไม่สนใจในเรื่องอดีตของเขาด้วยครับ ทั้งๆที่แม่ของผมนั้นก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าผู้หญิงคนนี้ได้ผ่านผู้ชายมาตั้งมากมายหลายคน แต่ผมนั้นก็ไม่เคยได้สนใจ เรื่องอดีตของผู้หญิงคนนี้เลยครับ เพราะผมคิดว่า ผมเองก็ไม่ได้แตกต่างจากผู้หญิงคนนี้เลย ดังนั้นแล้วผมจึงตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้หญิงคนนี้มาเป็น ผัวเมียกัน จนถึงทุกวันนี้ครับ เมื่อผมได้แต่งงานกับเมียของผมแล้ว ผม ด้วยความที่เป็นผู้ชาย ผมได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเมียของผมครับผม เมื่อ แม่ของผมเอง ก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไร มีแต่เห็นด้วย ว่าอยากจะให้ผมมาอยู่ที่นี่กับเมียผมครับ นั่นก็คือบ้านแม่ยายของผมเอง ผมได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านแม่ยายของผมซึ่งมีพ่อตากับแม่ยายอยู่กันแค่2คนครับ ผมลืมบอกไปว่าเมียของผมคนนี้เป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านหลังนี้ครับ ครอบครัวบ้านหลังนี้มีกันอยู่3คนครับรวมผมแล้วเป็น4คน ผมเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวบ้านหลังนี้ ซึ่งทำให้บ้านหลังนี้มีความอบอุ่นดีมากขึ้น เมื่อผมได้ย้ายเข้ามาอยู่กินกับเมียที่บ้านของพ่อตากับแม่ยาย ที่แรกๆผมเองก็วางตัวแบบลำบาก วางตัวไม่ถูกเลยทีเดียวไม่ว่าผมจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็เกรงใจพ่อตากับแม่ยายไปหมด ด้วยความที่ผม ได้เข้ามาใหม่เป็นสมาชิกใหม่ในบ้านหลังนี้ ผมเองเลยไม่ชินกับการวางตัวและยังไม่สนิทสนมกับพ่อตากับแม่ยายสักเท่าไหร่ครับผม จนผมไม่อยากจะทำอะไรเลย เพราะผมรู้สึกว่า เหมือนผมกำลังโดนพ่อตากับแม่ยายกำลังเพ่งเล็งผมอยู่ เหมือนจะทดสอบอะไรผมซะงั้น เมื่อผมใช้ชีวิตอยู่บ้านพ่อตากับแม่ยายเมียของผมก็รู้สึกว่าจะตามใจผมมากดูเหมือนว่าเมียของผมก็กลัวว่าผมจะอยู่ที่บ้านกับ ตัวเองไม่ได้ ถึงขนาดตามใจผมสารพัดอย่างเลยนะครับผม ไม่ว่าผมจะเอะอะพูดเรื่องอะไร หรือไม่ว่าผมอยากจะเอะอะขออะไร เมียผมก็ทำให้หมดทุกอย่าง แล้วก็เป็นสะพานให้ผมเข้าถึงกับพ่อตาแม่ยายได้มากขึ้นด้วยนะครับ ผมก็ยอมรับนะครับว่าเมียของผมเอาใจใส่ผมดีมาก แม้กระทั่งการนอน การหลับนอน เมียของผมก็ดูแลผมเป็นอย่างดี ไม่ให้บกพร่องเลยทีเดียว ช่วงเวลาตอนกลางคืน เมียของผมก็คอยเฝ้าดูแลผมมาโดยตลอด แม้กระทั่งเรื่องอาบน้ำเมียผมก็ยังเข้าไปอาบด้วยกันกับผม อยู่บ่อยๆ แทบจะทุกครั้งเลยก็ว่าได้นะครับ เมียของผมทำให้ผมรู้สึกดีมาก ในระหว่างที่ผมได้อยู่บ้าน กับพ่อตาและแม่ยาย หน้าตาเมียของผมก็ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่หรอกนะครับ พูดตรงๆเลยว่า ก็หน้าตาเหมือนสาวบ้านๆทั่วไปล่ะครับผม เพียงแต่ว่าเมียของผมนั้นชอบการแต่งตัวให้ตัวเองดูดีเฉยๆ รักความสะอาด แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ ผมเองจริงๆแล้วก็ชอบคนสวยอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าผมเลือกคนสวยมากกว่านี้ ผมก็กลัวผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ สวยช่วยให้เรามีความสุขได้ชั่วครั้งชั่วคราว ผมรู้ตัวดีครับผม แต่ถ้าจะให้มอบความสุขให้กับผมมาโดยตลอด คงไม่ใช่แล้วล่ะครับ เพราะผมโดนมาหลายคนแล้วที่ทำให้ผมผิดหวัง จนได้มาเจอเมียของผมนี่แหละครับ ผมเลยตัดสินใจมาอยู่กับเธอ ถึงแม้ว่าหน้าตาของเมียผมจะไม่สวยเท่าผู้หญิงคนอื่นๆที่ผมได้ผ่านมา แต่จิตใจของเธอนั้น มันช่างประเสริฐกับผมมากนะครับ เมียของผมให้ความสำคัญผมทุกอย่าง อย่างที่บอกล่ะครับ แม้กระทั่งเรื่องการนอน เมียของผมปฏิบัติผมดีมาก จนผมติดใจเมีย และไม่อยากมองผู้หญิงคนอื่นเลย แต่บางครั้งในมุมมองของผมอีกมุมหนึ่ง ดูเหมือนว่าเมียของผมจะไม่ได้หน้าตาของแม่ยายเลยครับผม ดูเหมือนว่าเมียของผมจะได้หน้าตาไปทางพ่อของเขามากกว่า เพราะดูจากหน้าตาของแม่ยายแล้ว แม่ยายผมนั้นสวยมากเลยนะครับผม ดั้งคมผมยาว ปากนิดจมูกหน่อย ผมนี่ชอบเลยนะครับ ที่ได้แม่ยายสวยๆแบบนี้ ถึงแม้ว่าผมจะผ่านเรื่องผู้หญิงสวยๆมาหลายคนแล้วก็ตามแต่ แต่พอเมื่อผมได้เห็นแม่ยาย หน้าตาสวยๆอยู่ใกล้ๆผมทุกวัน ผมก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างไม่หาย ด้วยนิสัยของผมนั้น เคยสนใจผู้หญิงสวยมาก่อน ผมก็ตอบไม่ถูกครับ ผมก็รู้สึกใจสั่นละรัว หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ ตื่นเต้นไม่หาย จนผมวางตัวไม่ถูกเลยทีเดียวครับ อีกอย่างการแต่งตัวของแม่ยายผมนั่น ก็แต่งตัว เหมือนสาวๆอีกซะด้วย ก็อย่างว่าล่ะครับ แม่ยายของผมเป็นคนสมัยใหม่ ตอนที่แม่ยายของผมยังเป็นสาวเท่ากับพวกผมอยู่ แม่ยายของผมคงจะสวยน่าดูเลยนะครับ และทันสมัย แล้วในยุคนั้นก็น่าจะทันสมัยแล้วด้วย มีไฟฟ้าใช้ มี เทคโนโลยีทันสมัยตั้งหลายอย่าง ผมนี่ก็ช่างโชคดีจังเลยนะครับ ที่ได้แม่ยายยังสาวยังสวยอยู่ ผมไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะครับผมเข้าใจในการแต่งตัวดี เพราะผมก็เกิดมาในยุคสมัยใหม่ ทันสมัยเช่นกันครับ ผมเลยเข้าใจว่ายุคสมัยนี้แม่ยายของผมเป็นแม่ยายวัยทองสมัยใหม่ ผมเลยไม่ได้ถือสาเก็บมาใส่ใจสักเท่าไหร่ ในเรื่องการแต่งตัวของแม่ยาย ผมรู้แค่ว่าการแต่งตัวของแม่ยายในทุกๆวัน มันเข้าตาและโดนใจผมมากเลยนะครับ ผมชอบมองแม่ยายอยู่มาเรื่อยๆ โดยเฉพาะแม่ยายกำลังทำนู่นทำนี่กับเมียของผม ช่วยกันทำมาหากิน ผมเองก็ปลื้ม อย่างบอกไม่ถูกเลยครับ เมื่อผมเห็นพ่อตามาใกล้ชิดกับแม่ยายของผมทีไร ผมก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันทีครับ ผมรู้สึกว่าพ่อตาของผม จะชอบมาหยอกล้อ แม่ยายของผมเล่น จนบางครั้งผมก็รู้สึกไม่ดี เหมือนกับว่าห่วงแม่ยายของผมซะงั้นครับ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า เมื่อเห็นพ่อตาของผมได้เข้ามาอยู่ใกล้แม่ยายที่ไร ผมกลับรู้สึกแปลกๆ ผมแทนที่จะดีใจด้วยซ้ำที่เห็นพ่อตากับแม่ยายของผมหยอกล้อกัน กระหนุงกระหนิงกัน จีบกันเหมือนวัยรุ่น ผมเอง แทนที่จะดีใจกับพวกท่านนะครับ แต่ทำไมผมรู้สึกแบบนี้ก็ไม่รู้ หรือว่าผมอาจจะตกหลุมรัก หลงไหลในความสวยของแม่ยายของผมแล้วก็บอกไม่ถูก ส่วนเมียของผมเมื่อเห็นพ่อกับแม่ของเธอได้หยอกล้อกัน จีบกันกระหนุงกระหนิง จูจีกันอยู่ต่อหน้าต่อตา เมียของผมก็รู้สึกว่าจะหัวเราะชอบใจ มีความสุขมากเลยนะครับ ซึ่งนั่นมันก็เป็นธรรมดา นั่นก็พ่อแม่ของเธอนั่นไงล่ะครับผม เมื่อเห็นตัวอย่างพ่อตากับแม่ยายได้จูจีกันอยู่แบบนี้ ผมก็อยากจะมีบ้าง ในโมเมนต์แบบนี้กับเมียของผมครับ ซึ่งครอบครัวของเราอยู่กัน4คน บริเวณบ้านก็ออกจะกว้างใหญ่ กว้างขวาง ในพื้นที่บ้านของเมียผมนั่น ก็ออกจากกว้างครับ มีอยู่ประมาณ2 ไร่ เพราะพ่อตากับแม่ยายของผมค่อนข้างมีฐานะที่ดีมากเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็ล้วนแล้วจะมีโอกาสรับหูรับตาของคนในครอบครัวอยู่แล้ว เพราะพื้นที่มันกว้างใหญ่ ผมเองเวลาจะเดินไปไหนมาไหน ผม ก็มักจะบอกเมียของผมไว้อยู่บ่อยๆ เพราะผมกลัวว่าเมียของผมนั้นจะตามหาผมไม่เจอ ผมบางทีผมอยากพักผ่อน ผมก็แอบไปนอนอยู่ที่สวนหลังบ้านครับ ซึ่งมันเป็นสวนมะนาวที่แม่ยายกับพ่อตาของผมได้ปลูกเอาไว้ ผมเองก็ชอบไปอยู่แถวๆนั้นครับ เพราะสวนมะนาวที่พ่อตากับแม่ยายของผมได้ปลูกไว้นั้น มันสูงโตขึ้นพอเป็นร่มเงาให้ผมได้นอนดู ผลลูกมะนาวที่ออกดอกออกผล เต็มต้นเลยนะครับผม เมื่อพ่อตากับแม่ยายของผมได้ไปถางออกทำให้มันมีบริเวณกว้างร่มรื่นพอที่จะพักผ่อนได้ ผมก็ติดใจซะอย่างนั้นครับผม สวนหลังบ้านน่าอยู่มากๆครับ ส่วนเมียของผมนั่น ก็มาแวะดูผมบ่อยๆ อยู่เหมือนกัน เวลาผมอยู่หลังบ้าน แต่ถ้าจะให้มานอนพักผ่อนด้วยกันกับผมแล้วก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ เมียของผมไม่ชอบนอนตอนกลางวันครับผม เพราะเมียของผม เป็นคนที่ขยันเหมือนกันกับพ่อตาและแม่ยาย นั่นเองล่ะครับ ซึ่งเมียของผมนั่นก็มักจะทำงาน ตอนกลางวันครับผม จึงไม่ค่อยมีเวลามาพักผ่อนกับผมอยู่ที่หลังบ้าน ผิดกับแม่ยายของผมที่ชอบมาหลังบ้านอยู่บ่อยๆครับผม ซึ่งแม่ยายของผมนั้น เป็นคนขยันอยู่แล้ว ถึงจะไม่มีพ่อตาตามมาด้วย แม่ยายของผมก็มาคนเดียว เพราะถือว่าที่นี่เป็นบริเวณบ้านของแม่ยาย แม่ยายของผมจะเดินไปไหนมาไหนก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบเลยครับผม ผมเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย แล้วตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดว่าแม่ยายของผมจะให้ความสนใจกับผม เหมือนผมให้ความสนใจแม่ยาย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ผมได้นอนตอนกลางวันอยู่ที่สวนหลังบ้าน แม่ยายของผมได้เดินเข้ามาพอดีครับ พร้อมกับตะกร้าหนึ่งใบที่แม่ยายถือติดตัวมาด้วยครับผม เหมือนว่าแม่ยายของผมนั้นจะต้องการอะไร หรือว่าจะเป็นลูกมะนาวที่ผมกำลังนอนดูอยู่ อ้าว ไอ้ภูมิ มานอนที่สวนมะนาวแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ๋อ ผมมานอนที่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแม่ คือผมเห็นบรรยากาศมันร้อนมากเลยนะครับผมเลยอยากจะหาที่ ร่มๆ อากาศเย็นๆ มานอนพักผ่อนนะครับ คือ เอ้ยนอนก็นอนไปเถอะลูก เอ้ยใต้ร่มมะนาวนี่มันก็ ร่มรื่นดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงหรอก พ่อของเองน่ะได้ถางหญ้าถางอะไรออกแล้วจนมีพื้นที่น่านอนขนาดนี้ถ้าเป็นแม่แม่ก็มานอนเหมือนกัน ครับผม แล้วแม่เข้ามาที่สวนมะนาว มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ อ๋อ แม่เข้ามาเก็บลูกมะนาว เพื่อ จะได้เอาไว้กินแล้วก็ ป้าข้างบ้านเขาก็สั่งแม่ด้วยน่ะแม่เลยอยากจะเก็บไปให้ป้าคนที่ข้างบ้าน เอาไว้กิน มะนาวที่สวนของเราอ่ะมันเยอะทิ้งไว้นานมันก็แก่หล่นลงพื้น เสียหายไปหมดแม่เสียดายน่ะ อ๋อล่ะครับผม แม่จะเอาเยอะหรือเปล่าครับก็ไม่เยอะหรอกเอาแค่เต็มตะกร้านี้ก็พอแล้ว ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะแม่ไม่รบกวนหรอกเอ็งนอนเถอะ แม่ เก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ลูกมะนาวของแม่มันลูกใหญ่ แป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วนะลูก อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับแม่ผมช่วยเก็บจะดีแล้วครับผม ยิ่งต้นมะนาวมันต้นสูงด้วยครับ กลัวว่าแม่จะเอาลูกมะนาวลำบากนะครับผมเดี๋ยวให้ผมสอยให้แล้วกันนะครับ อ๋ออย่างนั้นเหรอลูก งั้นแม่ขอรบกวนเองหน่อยนะ ครับผมเดี๋ยวแม่รอเก็บลูกมะนาวอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอยลูกมะนาวให้ ได้จ้ะ เออ อากาศวันนี้มันก็ร้อนจริงๆอะนะ แม่ก็รู้สึกว่าร้อน เนี่ยเหงื่อแม่ก็เริ่มจะออกแล้วครับผม อากาศร้อนทำอะไรนิดๆหน่อยๆเหงื่อก็ออกแล้วนะครับผมนี่ไม่ชอบหน้าร้อนเลยนะครับแม่ มันรู้สึกอยู่ยากยังไงบอกไม่ถูกนะครับ ใช่แม่ก็เหมือนกันแม่ก็ไม่ชอบหน้าร้อน หน้าร้อนทีไรเนื้อตัวแม่มันเหนียวเหนอะหนะ แล้วทำให้แม่ อยู่ลำบากน่ะ เผอิญว่า แม่ อยู่กับความร้อนไม่ได้นานด้วยสิ แม่เวลาเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะแม่ก็ชอบไปอาบน้ำ ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่บ่อยๆ เอ้ย มันทำให้เราสดชื่นน่ะแต่ข้อเสียของมันก็คือทำให้แม่ได้ซักผ้าบ่อยๆด้วยแหละ อ้าวทำไมเหรอครับแม่ อ้าวจะยังไงอีกล่ะแม่อาบน้ำบ่อยๆแม่ก็ได้ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย อ๋อจริงครับผมก็ลืมคิดไปนะครับแม่ แล้ว พ่อตาของผมไปไหนล่ะครับแม่ อ๋อ ออกไปข้างนอกนะลูก เห็นว่าจะไปทำธุระกับใครก็ไม่รู้ แม่ไม่ค่อยได้สนใจพ่อเองสักเท่าไหร่หรอกตอนเนี้ย อยากจะไปไหนก็ปล่อยให้ไป ครับผม ก็ ถ้าเชื่อใจกันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับผม จ้า แม่กับพ่อน่ะเชื่อใจกันอยู่แล้ว ไม่ว่าพ่อตาเองจะทำอะไร แม่ก็ไม่ได้ห้าม แล้วก็ไม่ได้เก็บมาคิดใส่ใจ เพราะ พ่อของเอง ก็ ให้ความรักให้ความสุขกับแม่ ทุกวันทุกวันเพราะพ่อเองก็ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังอยู่แล้วนี่ แม่จะไปคิดอะไรมากมายล่ะ ครับผม ดูพ่อตาของผมคงจะรักแม่มากน่าดูเลยนะครับผม ก็ใช่นะสิ แม่กับพ่ออยู่ด้วยกันมา20 กว่าปีแล้วนะลูก เราทั้งสองคนรักกันมาก แล้วก็คอยให้ความสุขกันอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าภูมิ อยู่กับลูกสาวของแม่ได้ แล้วก็รักกันเหมือนพ่อกับแม่รักกัน อยู่ด้วยกันไปนานๆนะภูมิ ให้เหมือนพ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน มากว่า20 ปีน่ะ ครับผม ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ ผมก็รักเมียของผมมากเหมือนกันนะครับ เพราะเมียของผมคนนี้ เขาดูแลเอาใจใส่ผมดีเหมือนกันนะครับผม แต่บางครั้ง ผมกลับรู้สึกว่าผมแย่มากๆเลยนะครับแม่ อ้าว รู้สึกแย่ยังไงล่ะลูก ก็ลูกสาวแม่มันก็รัก ภูมิดีไม่ใช่หรอ แล้วภูมิจะมารู้สึกแย่อะไรล่ะ ก็แย่นะสิครับแม่ ผมรู้อยู่แก่ใจผมดี ยังไงเหรอลูก พูดให้แม่ฟังได้ไหม แม่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาเสมอนะลูกนะ พูดมาเถอะไม่ต้องอายแม่หรอกนะ แม่ กินน้ำร้อนผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน พูดให้แม่ฟังเถอะนะ เพื่อแม่จะช่วยได้ อย่างนั้นเหรอครับแม่ ใช่ พูดมาเถอะ ถ้างั้นผมไม่เกรงใจแม่แล้วนะครับผม คือว่าอย่างนี้นะครับแม่ ผมกับเมียของผม หลังจากแต่งงานมานี้ ผมได้อยู่กินกับเมียผม ผมเข้าใจดีนะครับว่าเมียของผม ดูจากลักษณะท่าทางแล้ว เมียของผมมีความสุขมาก แต่ผมนี่สิครับแม่ กลับไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่เลย ผมรู้ตัวดีเองว่า ผมทำการบ้านให้เมียผมไม่ค่อยจะถูกใจเธอสักเท่าไหร่ครับ อีกอย่างผมไม่เก่งเรื่องนี้ด้วยนะครับแม่ ผม ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับผม คือว่า ผมก็เลยกลัวว่าเมียของผมนั่น อาจจะไปมี คนอื่นได้นะครับ เพราะเห็นว่าน้องชายของผมนั้น ไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ครับผม ผมเลยมานั่งนอนแล้วก็กลุ้มใจแบบนี้ยังไงล่ะครับ ถึงแม้ว่าจะดูภายนอกผมอาจจะดูแบบสบายใจ แล้วมีความสุข แต่เรื่องในใจของผมแล้ว ผมก็มีปมด้อยของผมอยู่เหมือนกันนะครับแม่ ผมไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงครับ ถึงจะกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิม โถเอ้ยภูมิ แม่ ก็คิดว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็เรื่อง ผัวผัวเมียเมีย แม่ จะเล่าให้ฟังนะ เรื่องแบบเนี้ยมันต้องฝึกและดูกันไปยาวๆนะลูก ไม่ต้องเอามาตัดสินใจ คิดเองเออเองแบบนี้หรอก มันคุยกันได้ ลูกสาวของแม่มันคงรู้แหละ ว่าภูมิน่ะมีปมด้อยในเรื่องแบบนี้ แต่มันก็ไม่เคยพูดให้แม่ฟังหรอกนะ นี่แม่ก็เพิ่งจะได้ยินภูมิพูดให้แม่ฟังนี่แหละว่าภูมิมีปัญหาเรื่องของน้องชาย เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวแม่จะซื้อยาสมุนไพรมาให้ภูมิกินแล้วกันมันเป็นยาชั้นดีชั้นเลิศมาก มันเป็นยาสมุนไพร ต้มกินทุกเช้าทุกเย็นนะลูก พ่อเองอ่ะก็กินยาพวกนี้แหละถึงได้ตื่นตัวทำให้แม่มีความสุขทุกคืนเลย จริงเหรอครับแม่ จริงสิแม่มีตัวช่วยแล้วกันละนะเรื่องแบบเนี้ยมันต้องใช้ตัวช่วย รับรองลูกสาวแม่น่ะจะติดใจแกมากกว่านี้อีก จริงเหรอครับแม่จริงสิเชื่อแม่สิลูก แม่น่ะ เคยกินน้ำร้อนอาบน้ำร้อนมาก่อนทำไมแม่จะไม่รู้ แค่นี้ มันแค่เรื่องกล้วยๆน่ะมันแก้ไขปัญหาได้ แล้วอีกอย่างเวลาภูมิให้ความสุขกับเมีย ภูมิต้อง มีความสุขไปด้วย แล้วให้ความรู้สึกตรงนั้นมันเข้าถึงจุดของตัวเอง ที่ต้องการ แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากเราทุ่มเทกับความรู้สึกนั้นอย่างเต็มที่เลยนะลูก แล้วทำให้น้องชายของเราตื่นตัวอยู่บ่อยๆแล้วภูมิก็จะค้นพบความสุขที่แท้จริงของตัวเอง ว่าตัวเองนั้น ก็ต้องการมันมากเช่นกัน ครับผม ต่อไปนี้ผมจะพยายามไม่คิดอะไรมากมายเลยนะครับผมรู้ทางออกที่ดีของผมแล้ว ผมเข้าใจแม่ที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณแม่มากนะครับที่ให้คำปรึกษาให้กับผม ได้ มีทางออก เวลาที่ผมให้ความสุขกับเมียผมก็มักจะมีจิตใจที่ฟุ้งซ่านคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจิตใจของผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วตอนนั้นเหมือนมีคนอื่นมาร่วมด้วยครับ ซึ่งผมนั้นไม่อาจจะควบคุมจิตใจของผมได้ ถ้าผมไม่คิดมากแล้วควบคุมสติอารมณ์ของผมให้อยู่แต่กับเมียผมแล้วก็ผมคงให้ความสุขกับเมียผมได้มากกว่านี้แล้ว ต่อไปนี้ผมก็จะไม่คิดอะไรเพราะมันมีผลต่อน้องชายของผมนี่เอง แม่ให้คำปรึกษาผมได้ดีมากเลยนะครับผม และต่อไปนี้ผมก็สบายใจด้วย ที่ผมนั้นได้มีแม่มาคอยให้คำปรึกษาผมอยู่บ่อยๆ จ้าลูก แม่น่ะ ให้คำปรึกษาลูกได้เสมอนั่นแหละเมื่อลูกต้องการ ครับผม ผมก็ได้ช่วยแม่ยายของผม สอยลูกมะนาวจนเต็มตะกร้า แม่ยายของผมก็ได้ลูกมะนาวไปอย่างพึงพอใจโดยลูกมะนาวของแม่ยายผมนั้นมีแต่ลูกใหญ่ๆครับผม ตอนนั้นผมเห็นแม่ยายของผมดูเหมือนจะเหนื่อยมาก แล้วผมก็เห็นแม่ยายของผมเหมือนอยากจะนั่งพักอยู่ใกล้ๆผมครับ ผมเลยปล่อยให้แม่ยายนั่งอยู่ใกล้ๆผมในระหว่างที่ผมกำลังนอนพักอยู่ใต้ร่มมะนาว เมื่อผมได้นั่งพักผ่อนอยู่กับแม่ยายอยู่ใต้ต้นมะนาวเราทั้งสองคนได้ดูแลกันอย่างดีที่สุดครับผม โดยผมนั้นใช้พัดที่ผมได้ถือติดตัวไปด้วยผมใช้มันพัดให้กับแม่ยายของผมเพื่อเสริมลมเย็น จากธรรมชาติทำให้แม่ยายของผมนั้นรู้สึกผ่อนคลายและสบายตัว ดูทีท่าแม่ยายของผมนั้นรู้สึกจะชอบใจซะด้วยครับ เพราะผมสังเกตเห็นได้ว่าผมพัดไปพัดมานั้นดูจากเส้นผมของแม่ยายแล้ว ดูปลิวว่อนเลยครับ คงจะเย็นน่าดู ซึ่งแม่ยายของผมนั้นก็ยิ้มให้ผมอยู่ตลอดเวลา เวลาที่ผมกำลัง ใช้พัดพัดให้อยู่ดูเหมือนแม่ยายของผมดูแกจะติดใจมากเลยครับ ผมเองก็พัดไม่แผ่วเลยครับผมเพราะผมเองก็ชอบ เวลาที่ได้รับลมเย็นๆมันมีความรู้สึกดีและมีความสุขมากครับทำให้เหงื่อไคลของเรานั้นมันยุบตัวลงทันที พอแล้วพอแล้วภูมิเอ้ยแม่รู้สึกดีพอแล้วละ เอาละเดี๋ยวภูมิจะเหนื่อยไปเปล่าๆนะ เก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นบ้าง ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ เดี๋ยวแม่กลับก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพ่อมาจะไม่เห็นแม่น่ะ แม่ถือตะกร้ามะนาวไปไหวหรือเปล่าครับ ดูเหมือนว่าจะหนักน่าดูเลย เดี๋ยวผมจะถือไปส่งที่บ้านนะครับแม่ อ๋อไม่เป็นไรหรอก แม่ถือได้น่ะ ไม่เป็นไรได้ไงครับ ผมช่วยแม่ได้นะครับ ผมเป็นลูกเขยของแม่ ผมก็อยากช่วยนิดๆหน่อยๆ เพื่อเบามือเบาแรง แม่จะได้สบายยังไงล่ะครับผม ก็ได้ตามใจก็แล้วกันนะ เมื่อผมขอช่วยแม่ยายก็ให้ผมช่วยตามใจผม แม่ยายของผมใจดีกับผมมากนะครับ ยิ่งคบหา ยิ่งอยู่ด้วยกันไปนานๆ ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าแม่ยายของผมนั้นใจดีไม่ได้ใจดำใจแคบอะไรมากมายกับผมเลย แถมแม่ยายของผมให้ความใส่ใจและเอ็นดูผมมากเลยครับ ผิดกับที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ทีแรกก่อนที่ผมจะเข้ามาอยู่ที่นี่ ผมกลัวด้วยซ้ำกลัวว่าผมจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ซะอีก เพราะกลัวว่าพ่อตากับแม่ยายจะไม่ชอบผม แต่ที่ไหนได้ครับ ทุกวันนี้แม่ยายของผมมักจะตามใจผมอยู่เสมอ ไม่ว่าผมจะทำอะไร แม่ยายของผมก็มักจะคอยมาอยู่เคียงข้างผมตลอด ไม่ว่าผมจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไร แม่ยายของผมก็ให้คำปรึกษาผมได้เป็นอย่างดีเลยครับ ผมเองก็ไม่ต้องไปพึ่งพาแม่ของผมอีกต่อไปแล้ว เพราะผมมีแม่ยายอยู่ใกล้ชิดของผมอยู่ทุกๆวันครับผม ถึงจะเห็นครอบครัวของผมอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ พวกเราก็ช่วยกันทำมาหากินครับ พ่อตาของผมมีงานทำอยู่แล้ว แต่วันว่างๆพ่อตาของผมก็มีอยู่เหมือนกันครับผม ส่วนผมเองก็ช่วยงานที่บ้าน แล้วก็ไปรับจ็อบรับงานอื่นๆอีกมากมาย ตามที่เพื่อนบ้านว่าหวานจ้างไปครับ ส่วนแม่ของผมนั้นก็เช่นกันครับผม แม่ยายของผมนั้นก็มีหัวการค้าขาย ไม่ว่าในบ้านแม่ยายจะปลูกฝังอะไร แม่ยายของผมก็มักจะนำไปขายให้กับเพื่อนบ้านอยู่เช่นกันครับ ทุกคนหารายได้เข้ากับครอบครัวช่วยกันครับผม บ้านหลังนี้ถึงได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆให้กันอยู่เสมอนะครับผม ถึงแม้ว่ารายได้ของพวกเราจะไม่มากก็ตามแต่การใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้พ่อตากับแม่ยายของผม ก็อยู่กันอย่างสบายเลยนะครับ แม้กระทั่งผมกับเมียก็พลอยอยู่แล้วมีความสุขไปด้วย ผมไม่ผิดหวังและเสียใจเลยครับ ที่ตัดสินใจแต่งงานแล้วมาอยู่บ้านเมียผม อนาคตข้างหน้าของผม ผมคงจะมีลูก แล้วมีหลาน ให้แม่ยายของผมได้อุ้มชู หยอกล้อเล่น ผ่อนคลาย คลายความเหงาให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอนครับผม ผมจึงมีความรู้สึกรักแม่ยายของผมมาก เพราะผมอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะแม่ยาย ให้ความเอ็นดูผมนั่นเองล่ะครับ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆครับผม ขอบคุณครับ